บันทึกนี้อ้างอิงจากบุคคลและเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์ เรียบเรียงรายละเอียดบางส่วนเพิ่มเติม เพื่อให้เป็นเรื่องเล่าที่เข้าใจง่ายค่ะ วิกฤตการจลาจลปลายรัชสมัย และมหากาพย์ศึกสวนมังคุด หลังจากสถานการณ์ความวุ่นวายถึงขีดสุด จนสมเด็จพระบรมราชาที่สี่ หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงถูกบังคับให้เสด็จออกผนวช ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เพื่อยุติจลาจล พระยาสรรค์ผู้ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะกบฏยึดอำนาจ ก็ได้สถาปนาตนเองขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการ ออกว่าราชการในท้องพระโรง พระราชวังกรุงธนบุรีอย่างเต็มตัว พระยาสรรค์ได้มีคำสั่งประเดิมอำนาจ โดยประกาศให้ปล่อยตัวเหล่าข้าราชการ และราษฎรที่ถูกคุมขังโดยพระราชอาญาของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชออกเสียสิ้น ทว่าการกระทำนี้กลับกลายเป็นน้ำมันที่ราดลงบนกองไฟ ด้วยบรรดาผู้ที่ได้รับโทษทัณฑ์ซึ่งเชื่อว่าตนไม่ได้กระทำความผิดนั้น ต่างคุมแค้นพวกโจทก์หรือผู้ที่ฟ้องร้องปรักปรำตนเป็นอย่างมาก ครั้นเมื่อท้าวก้าวออกมาจากเรือนจำและแลเห็นว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงอยู่ในสมณเพศไม่มีพระราชอำนาจจะห้ามปรามได้แล้ว ต่างก็พากันคุมสมัครพรรคพวกไล่ล่า จับตัวเหล่าโจทก์ที่มีอยู่หลายร้อยคนมาฆ่าฟันเสียให้สาสมกับความแค้น ยามนั้นภายในกรุงธนบุรีเกิดการนองเลือด มีการฆ่าฟันกันตายทุกวันมิได้ขาด ใครจะฆ่าใครตามชอบใจก็ได้ ด้วยไม่มีเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจลุกขึ้นมาจับกุมผู้กระทำผิดไปลงโทษ กฎหมายบ้านเมืองอยู่ในสภาวะสูญญากาศอย่างแท้จริง ทางด้านพระยาสรรค์ผู้สำเร็จราชการนั้นเมื่อได้คุมอำนาจเต็มที่ ก็เกิดการกำเริบใจใคร่เป็นใหญ่ ไม่ประสงค์จะมอบราชสมบัติให้แก่สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกอีกต่อไป แต่ในใจก็ยังหวั่นเกรงบารมีของอีกฝ่ายอยู่มาก ด้วยอำนาจทหารของตนยังไม่มากพอ จึงคิดหาทางดึงกรมขุนอนุรักษ์สงคราม หรือเจ้ารามลักษณ์พระเจ้าหลานเธอในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาเป็นพวก พระยาสรรค์ลอบเข้าไปพบกรมขุนณที่คุมขัง แล้วเอ่ยโน้มน้าวด้วยเสียงต่ำแต่หนักแน่นว่า บ้านเมืองยามนี้หาได้มีเจ้าชีวิตไม่ ข้าพเจ้าเห็นว่าท่านเป็นหน่อเนื้อเชื้อไขในพระเจ้าอยู่หัว หากท่านยอมร่วมมือกับข้าพเจ้า เตรียมกำลังไว้รอรับทัพใหญ่ที่จะมาจากเขมร ข้าพเจ้าจะเกื้อหนุนท่านให้ถึงที่สุด ทรัพย์ในคลังหลวงนี้ ข้าพเจ้าอนุญาตให้ท่านเบิกไปซ่อมสุมไพร่พลได้ตามแต่ใจท่านเถิด กรมขุนอนุรักษ์สงคราม เมื่อเห็นทรัพย์ในพระคลังหลวง และโอกาสรื้อฟื้นราชวงศ์จึงตรัสตอบตกลง ด้วยสายตาที่มีเลสไนว่า ถ้าเจ้าคุณให้ความสัตย์แก่เราถึงเพียงนี้ เราก็พร้อมจะรับทำการครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วง ท่านจงเบาใจเถิด หากทัพเขมรยกมาถึงเมื่อใด เราจะใช้กำลังที่มีนี้เข้าต่อสู้มิให้ท่านต้องผิดหวัง ทว่าในพระทัยของกรมขุนนั้น ทรงคิดแผนซ้อนแผน กะจะยึดกรุงธนบุรีไว้เป็นฐานที่มั่นของพระองค์เองก่อน เมื่อได้กำลังพลจากพระยามหาเสนา พระยารามันวงศ์และพระยากลางเมืองจนมากพอแล้ว ก็ทรงรอจังหวะจะเข้าครองเมืองเสียเอง ในขณะนั้นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ยังติดศึกปราบกบฏเขมรอยู่ โดยมีเจ้าพระยาสุรสีหรือพระยามหามนตรี ยั้งทัพรอคำสั่งอยู่ที่เมืองพนมเปญ เมื่อข่าวจราจลทราบไปถึงพระยาสุริยะอภัย หรือทองอิน ผู้ครองเมืองนครราชสีมา ท่านจึงรีบแจ้งข่าวให้สมเด็จเจ้าพระยาทราบ ซึ่งท่านอาได้มีบัญชาลงมาว่า ให้พระยาสุริยะอภัย เร่งยกทัพลงไประงับเหตุที่กรุงธนบุรีก่อน อย่าให้พวกกบฏกำเริบใจไปมากกว่านี้ แล้วเราจะยกทัพใหญ่ตามลงไปภายหลัง พระยาสุริยะอภัยจึงเกณฑ์พล 1,000 คน เดินทางมาถึงกรุงธนบุรีในช่วงปลายเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2325 และได้เลือกใช้บ้านเดิมของท่านที่ตำบลสวนมังคุด ปัจจุบันอยู่หลังโรงพยาบาลศิริราช เป็นที่ตั้งค่ายชุมนุมพล เมื่อพระยาสรรเห็นดังนั้นก็ตกใจ เกรงความลับจะรั่วไหล จึงนัดหมายกับกรมขุนอนุรักษ์สงคราม ให้ยกทัพเข้าปล้นค่ายสวนมังคุด ในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 2 เมษายน หวังจับตัวพระยาสุริยะอภัย และครอบครัวไว้เป็นตัวประกัน แม้ฝ่ายกรมขุนจะมีคนน้อยกว่า แต่ได้โจมตีขณะที่ฝ่ายสวนมังคุดไม่ทันได้ตั้งตัว ทั้งสองฝ่ายต่างระดมยิงปืนคาบศิลาใส่กันสนั่นหวั่นไหว ฝ่ายกรมขุนสั่งให้เผาเรือนราษฎร หมายให้ไฟลามไปเผาค่ายสวนมังคุด แต่ด้วยอำนาจบุญญาธิการ ลมกลับเปลี่ยนทิศกระทันหัน ทำให้ไฟไหม้ไปไม่ถึง ขณะที่รบกันนั้น เจ้าศรีอโนชา น้องสาวของเจ้ากาวิละ เจ้านครลำปาง ภรรยาของเจ้าพระยาสุรศรี ซึ่งพักอยู่ฝั่งพระนคร ได้ยินเสียงปืนจึงเรียกพระยาเจ่ง และพระยาราม นายกองทหารมอญมาสั่งด้วยน้ำเสียงเฉียบขาดว่า เจ้าคุณทั้งสอง พวกกบฏมันกำลังรุมกินโต๊ะเจ้าพระยาสุริยะอภัย หากพวกท่านยังรักและภักดีต่อสมเด็จเจ้าพระยา จงเร่งคุมทหารมอญข้ามฟากไปเดี๋ยวนี้ เข้าตีกระหนาบพวกกบฏให้แตกพ่าย อย่าปล่อยให้พวกมันทำอันตรายคนในบ้านสวนมังคุดได้ แม้แต่คนเดียว กองกำลังทหารมอญหลายร้อยคนเข้าตีกระหนาบ จนกองกำลังของกรมขุนเสียขบวน พระยาสรรค์ที่หลบดูเหตุการณ์อยู่บนกำแพงวัง เมื่อเห็นท่าไม่ดีก็น่าถอดสี รีบสั่งทหารว่า ไม่ไหวแล้ว พวกมอญมากันมากนัก สั่งถอนกำลังทั้งหมด กลับเข้าพระราชวังเดี๋ยวนี้ ใครจะตายก็ปล่อยมันไป อย่าให้ใครรู้ว่าข้าเป็นคนส่งคนไปช่วยกรมขุนเป็นอันขาด สุดท้ายกองทัพกรมขุนก็แตกพ่ายในยามรุ่งเช้า และถูกจับกุมตัวได้ภายในวันเดียวกันนั่นเอง ทางด้านขุนแก้ว น้องชายของพระยาสรรค์กลับมิได้ร่วมมือกับพี่ชายที่มีจิตใจคดโกง แต่กลับคุมสมัครพรรคพวก ลากปืนใหญ่ออกมาช่วยทัพของพระยาสุริยะอภัย รบกับกองกบฏอย่างสุดกำลัง เมื่อสถานการณ์คลี่คลาย พระยาสุริยะอภัยจึงสั่งตั้งค่าย รายไปจนถึงคลองนครบาลเขตพระราชวัง แล้วท่านได้เดินทางไปยังพระอุโบสถวัดอรุณราชวราราม คุกเข่าลงต่อหน้าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ทรงครองเพศบรรพชิตอยู่ แล้วกราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าจำต้องขออัญเชิญพระองค์ให้ลาผนวช ในเวลานี้บ้านเมืองสับสนวุ่นวายนัก ข้าพระพุทธเจ้าจำเป็นต้องนำตัวพระองค์ไปคุมองค์ไว้ที่ค่ายสวนมังคุดเพื่อความปลอดภัย และมิให้ผู้ใดแอบอ้างพระราชอำนาจ ไปก่อการจลาจลได้อีก ขอพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ตามข้าพระพุทธเจ้าไปเถิด สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีจึงเสด็จตามไปยังค่ายสวนมังคุด ซึ่งเป็นการสิ้นสุดเหตุการณ์นองเลือด และเตรียมความพร้อมสู่การรับเสด็จทัพใหญ่ของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ที่จะมาถึงในวันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2325 เพื่อปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ปฐมวงศ์แห่งราชวงศ์จักรีสืบไป